بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสรรเสริญต่อพระองค์ในทุกสภาพอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมานะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ทุกโรคนั้นย่อมมียารักษานะครับ ทุกโรคนั้นย่อมมียารักษา ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเราป่วยนะ ให้เรามีความเชื่อมั่นเลยว่านะครับมียารักษา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานนะครับสุเราะห์ชูอาเราะห์นะครับอายะห์ที่80วะอิซามาริตุฟะฮุวะยัชฟี เมื่อฉันป่วยพระองค์ก็จะให้ฉันหายนะครับเมื่อเราป่วย ผู้ที่จะให้เราหายนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดังนั้นอัชชิฟะ สำหรับทุกโรคนะครับมียารักษา ดังนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า อิบาดัลลอฮ์โอ้บ่าวของอัลลอฮ์ ตะดาวะพวกท่านทั้งหลายจงเยียวยารักษาวะลา ตะดาวะ บิฮารอมและจงอย่าเยียวยารักษาด้วยกับสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ต้องห้าม นะครับ ดังนั้นการตะดาวะการเยียวยารักษานะครับเมื่อเราป่วยเราก็ต้องเยียวยารักษา การเยียวยารักษานั้นถือว่าเป็น มัชรูอะห์นะครับเป็นสิ่งที่ ศาสนาได้บัญญัติเอาไว้นะครับเป็นมุสตะฮับนะครับเป็นสิ่งที่ศาสนาได้ส่งเสริมให้เราทำการเยียวยารักษาและการเยียวยารักษานั้นถือว่าไม่ขัด เกี่ยวกับเรื่องของการตะวักกัลการมอบหมายการเยียวยารักษานั้นถือว่าเป็นการยึดเอาสาเหตุ นะครับส่วนผลของมันนั้น ด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะถ้าพระองค์ประสงค์มันก็จะหายนะครับดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการตะดาวะการเยียวยารักษา นะครับมันเป็นมุสตะฮับมันเป็นมัชรูอะห์ นะครับมันเป็นสิ่งที่ศาสนาได้ส่งเสริมให้กระทำนะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นบทบัญญัตินะครับตามทัศนะที่ซอฮีฮ์ที่สุด อิหม่ามนะวะวีได้รายงานนะครับจาก ปราชญ์ส่วนใหญ่นะครับ บอกเกี่ยวกับเรื่องของฮุกกมของการเยียวยารักษานั้นเป็นมุสตะฮับนะครับ ก็มีบางทัศนะบอกว่านะ ไม่เป็นมุสตะฮับ แล้วก็ไม่เป็นมักรูฮ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮาลาล อนุญาตให้ทำการเยียวยารักษาได้ ทัศนะที่สามนี่บอกว่าทิ้งดีกว่า ไม่ต้องเยียวยารักษา มอบหมายให้กับอัลลอฮฺตะอาลานะ ดังนั้นทัศนะที่ถูกต้องที่สุดก็คือการเยียวยารักษาตามบัญญัติอิสลามนั้นถือว่าเป็นมุสตะฮับนะ เป็นสิ่งที่ศาสนาได้ส่งเสริมให้กระทำนะครับ เมื่อเราป่วยเราก็ต้องทำการเยียวยารักษานะครับ และท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้บอกให้กับพวกเรานะครับว่า หะดีษจาบิรบินอับดุลลาห์นะครับ ได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้ว่า ลิกุลลิดาอินดาวะ ทุกโรคนั้นมียารักษา ฟะอิซาอุซีบะดาวาอุดดา บะราบิอิซนิลลาฮิอัซซะวะญัล รอวาฮุมุสลิมนะครับ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม หะดีษซอฮีฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ว่า ลิกุลลิดาอินดาวะ สำหรับทุกโรคนั้นมียารักษานะครับ สำหรับทุกโรคนั้นมียารักษา ฟะอิซาอุซีบะดาวาอุดดา บะราบิอิซนิลลาห์ เมื่อยามันถูกกับโรคนะครับ มันก็จะหายด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้บอกอะไรกับเราครับ หะดีษบทนี้เนี่ยได้บอกให้พวกเราให้ได้รับทราบว่า ทุกโรคนั้นมียารักษานะครับ หะดีษบทอื่นท่านนบีก็ใช้ให้เราทำการเยียวยารักษานะ เมื่อสำหรับทุกโรค คำว่าโรคนะครับ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันมีสองโรคด้วยกันนะครับ โรคบาดานีนะ โรคฮิสซี รูปธรรมนะครับ เป็นหวัด เป็นไข้นะ หรือว่าโรคระบาดที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ฟัลอียาซุบิลลาห์ มินซาลิก ขออัลลอฮฺตะอาลาคุ้มครองพวกเราให้ปลอดภัยจากโรคระบาดนะครับ ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ อัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับ โรคมีสองโรคด้วยกัน ก็คือโรคบาดานี โรคฮิสซี โรคที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา โรคที่มันเกิดขึ้นที่สัมผัสได้นะครับ รูปธรรมนะ เป็นไข้ เป็นหวัดนะครับ เจ็บปวด ปวดศีรษะ ปวดตามร่างกายนะครับ หรือว่าโรคเรื้อน โรคอะไรต่างๆนะครับ ที่เราสัมผัสได้ โรครูปธรรม และก็โรคอีกอย่าง อีกประเภทหนึ่งก็คือโรคเกี่ยวกับรูฮีนัฟซีนะครับ เกี่ยวกับวิญญาณ เกี่ยวกับนัฟซูนะครับ โรคเนี่ยเป็นโรคเขาเรียกว่านามธรรมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโรคความตระหนี่ถี่เหนียว โรค การอิจฉาริษยานะครับ โรคตะกับบร เย่อหยิ่งจองหองนะครับ โรคเห็นแก่ตัว โรคอะไรต่างๆ เหล่านี้ที่มันเป็นฮิสซี เป็นมะนะวีนะครับ เป็นนามธรรมนะ เป็นโรคที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา อันนี้ถือว่าเป็นโรคที่เราจะต้องทำการเยียวยารักษานะครับ สองโรคด้วยกันที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ แล้วก็หะดีษบทนี้ได้บอกให้กับเราว่า لكل داء دواء ทุกโรคนั้นมียารักษา และยารักษาก็มีสองประเภทด้วยกันเหมือนกันนะครับ เมื่อโรคมีสองประเภท ยาก็มีสองประเภทด้วยกันนะ ยาก็เช่นเดียวกันนะครับ มียาฮิสซี มาดี แล้วก็ยารูฮี มะนะวี นะครับ คือยาถ้าหากว่าเราป่วยทางร่างกายนะครับ เราป่วยเป็นไข้เป็นหวัด มันก็มียารักษานะครับ เราปวดศีรษะก็มียารักษานะครับ เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรามีโรค โรคนิฟาก โรคความกลับกลอก หรือโรคบะคีล โรคความตระหนี่ถี่เหนียวนะครับ หรือว่าความไม่สบายใจ ความโศกเศร้าเสียใจ อันนี้มันก็มียารักษาของมันนะครับ ยารักษามันก็คืออัลกุรอาน อัดดุอา นะครับ แล้วก็อิสติฆฟาร อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับ อันนี้คือยารักษาก็มีสองประเภทด้วยกันนะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วเนี่ย เกี่ยวกับยารักษาเนี่ย อัลกุรอาน จริงอยู่นะครับ มันสามารถที่จะเยียวยารักษาเกี่ยวกับโรคที่มันเกิดขึ้น เกี่ยวกับนัฟซู เกี่ยวกับวิญญาณของเรา และเช่นเดียวกัน อัลกุรอานก็สามารถที่จะเยียวยารักษาโรคที่มันเป็นรูปธรรมนะครับ ปวดศีรษะ อ่านกุรอานเป็นรุกยะห์ อ่านกุรอานเพื่อรักษา อันนี้ก็สามารถที่จะรักษาได้นะ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เนี่ย แต่เราต้องเนียต ต้องเจตนาว่าอ่านเพื่อทำการรักษา แล้วก็เชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ให้หายนะครับ อันนี้คือหะดีษบทนี้ได้บอกให้กับเราว่าทุกโรคมียารักษา โรคมีสองโรค ยารักษาก็มีสองแบบด้วยกันนะครับ فإذا أصيب داء الدواء إذا أصيب دواء الداء เมื่อยามันถูกกับโรคนะครับ برأ بإذن الله ยาถูกกับโรคนะครับ ยาที่เราทานไปเนี่ยนะ เวลาเราป่วยเป็นไข้หวัดนะ เป็นโรคนั้นโรคนี้ เกี่ยวกับโรคฮิสซี โรคที่เป็นรูปธรรมเนี่ย ยาถ้าหากว่ามันถูกกับโรค มันตรงกับโรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาของมัน วิธีการเยียวยารักษานะครับ อันนี้คือปัจจุบันนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ เขาต้องจัดยาให้มันถูกต้อง ให้มันตรงกับโรคนะครับ จัดยาจำนวนของมัน วิธีการของมันนะครับ แล้วก็เวลานะครับ เขาจะมีทางการแพทย์เขาก็จะบอกให้เราทราบ แจ้งให้เราทราบ ถ้าหากว่าเราป่วยนะครับ ถ้าหากว่าโรคเนี่ยมัน ถ้าว่ายาเนี่ยมันถูกกับโรค มันตรงกัน มันเหมาะสมกันนะครับ บารา ท่านนบีบอกมันก็จะหาย แต่มีเงื่อนไขว่า بإذن الله عز وجل ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อันนั้นตรงนี้ที่หะดีษบทนี้เนี่ยบอกให้กับเราหลายอย่าง ถ้าหากว่าเราอ่านมันผ่าน เราก็ไม่เข้าใจ แต่เมื่อเราอ่านแล้วไปดูคำอธิบายนะ ปราชญ์เขาจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะ ทุกโรคมียารักษา เราต้องเชื่อมั่น แล้วก็ทุกโรคเนี่ยมาจากอัลลอฮ์ ตะอาลา อัลลอฮ์ให้เป็น แล้วอัลลอฮ์ก็ให้หาย ด้วยอนุมัติของพระองค์นะครับ เมื่อพระองค์ทรงให้โรคมา พระองค์ก็ให้ยารักษามาด้วยนะครับ อีกหะดีษหนึ่งที่จากหะดีษของอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีนะครับ ที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้ว่า ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء นะครับ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ส่งโรคใดมา นอกจากว่าพระองค์นั้นจะส่งยารักษามาด้วยนะ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่ให้ใครป่วย นอกจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงกำหนดให้มียารักษา แต่เขาจะได้พบยารักษาหรือไม่นั้นนะครับ เพราะว่าอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อพระองค์ได้กำหนดว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์ก็ได้ทรงกำหนดว่ามียารักษา เพียงแค่ว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะไปไม่ถึง อาจจะมีความรู้ยังไม่ถึง หรือว่าบางคนเนี่ยมียาแต่ไม่ได้รับเตาฟิกนะครับ ไม่ได้รับการชี้นำจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา وما تشاءون إلا أن يشاء الله นะ พวกเขาจะไม่สมประสงค์สิ่งใดนอกจากนะ พระองค์ทรงประสงค์ ถ้าพระองค์ทรงประสงค์แล้วแน่นอนนะครับ เขาก็จะได้รับความสำเร็จ ดังนั้นตรงเนี้ยการเยียวยารักษามันเป็นบทบัญญัติ มันเป็นมุสตะฮับ เป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้กระทำ เราก็เมื่อเราป่วยเราก็เยียวยารักษานะครับ เชื่อมั่นว่าพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้รักษา แล้วก็การเยียวยารักษามันมีสองเงื่อนไขด้วยกันนะ จะหายไม่หายมีสองเงื่อนไขด้วยกัน เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือเมื่อยาถูกกับโรคนะครับ ยามันตรงกับโรค แล้วก็สองนะ ถ้าหากว่าเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ บิอิซนิลลาห์ ด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ ด้วยกับพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โรคนั้นก็จะหาย แต่ถ้าหากว่าโรคไม่หาย ทำไงครับพี่น้อง เราเยียวยาแล้วนะครับ เพราะว่าอิสลามเนี่ยสอนให้เราว่าให้เรายึดเอาสาเหตุนะครับ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของเราเนี่ย มันต้องมีสาเหตุนะครับ ชีวิตเราเนี่ยจะต้องอยู่ต่อไป เราต้องกินต้องดื่ม ถ้าเราไม่กินเราไม่ดื่ม เราก็ไม่แข็งแรง เราก็จะ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปเราก็ต้องกินต้องดื่มสาเหตุนะในการกินการดื่มเป็นสาเหตุทำให้เรามีร่างกายแข็งแรงมีชีวิตอยู่ต่อไป นะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อป่วยแล้วเราก็ยึดเอาสาเหตุเพื่อที่จะให้หายนะครับการจะให้หายหรือไม่หายสาเหตุของมันคือต้อง เยียวยารักษาเมื่อเยียวยารักษาแล้วมันก็จะหายด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็สาเหตุอันนั้นบางทีผลของมันอาจจะ ไม่ออกมาตามเป้าหมายก็ได้นะครับ ตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีทานยาแล้วไม่หายก็มี แล้วไม่หายแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับให้เรายอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้สำหรับเรา บางทีการเจ็บไข้ได้ป่วยครั้งนี้อาจจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยครั้งสุดท้ายสำหรับเราก็ได้ เพราะว่าคนเราเนี่ยอาจารย์ของคนเราเนี่ยลิขิตนะครับอายุขัยของเราเนี่ย ได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วเราก็ต้องตายแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้สาเหตุมาก็คือการป่วยป่วยครั้งนี้อาจจะเป็นป่วยครั้งสุดท้ายเป็นสาเหตุในการตายของเราก็ได้ นะครับเมื่อเราป่วยทานยาแล้วรักษาแล้วเมื่อมันไม่หายเราก็ต้องยอมรับในกอฎอกอดัรในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้กับเรา ต้องมีความซอบัรมีความอดทนมีความพอใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดและอย่าลืมอิห์ติซาบ นะครับการหวังในผลบุญในการตอบแทนในครั้งนี้ นะครับ ความป่วยนะครับมันจะรุนแรงขนาดไหนมันจะทรมานขนาดไหนยิ่งมันทรมานมากแค่ไหนนั่นคือเป็นการลบล้างบาปให้กับเรา นะครับอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างเราอัลลอฮฺตะอาลาจะทดสอบว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธามีความ สัตย์จริงต่ออัลลอฮฺตะอาลาไหมเราเชื่อมั่นเราศรัทธาต่ออัลลอฮฺ นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เรามาประสบเราอดทนไหม นะเราพอใจไหมเรามีความคิดที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมเรามีความหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮฺไหม นะครับถ้าหากว่าเรามีสิ่งนี้พี่น้องครับเราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จ ถ้าเราตายเนื่องจากโรคระบาดนะครับเราก็ตายชะฮีดนะชาวสวรรค์นะครับอัลลอฮฺตะอาลาลบล้างบาปให้กับเรา ดังนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนะครับให้มีความเชื่อมั่น ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธานะครับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้กับเรานะครับไม่เราก็ท่านนะ ปัจจุบันนี้นะครับ ให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่า นะครับโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเอาไว้นะครับโรคระบาดเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเอาไว้ นะเพื่อทำการทดสอบบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะศรัทธาจริงหรือไม่ นะครับเราจะต้องมีความตระหนักอย่างมากเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพร้อมหรือยังที่จะนะที่จะตายเราพร้อมหรือยัง นะครับ เราพร้อมหรือยังที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าไปวิตกกังวล อย่าไปพะวงอย่างเกี่ยวกับเรื่องกับโรคระบาด เกี่ยวกับคนนั้นคนนี้ป่วย คนนั้นตาย ให้เราพะวงอยู่ตลอดเวลาว่าเราเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ ดังนั้นเราก็มาปรับปรุงตัวเราให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาพี่น้องไปก่อน ด้วยกับคำว่า أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.